สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการถกข่าวกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าประเด็นถกข่าวหรือแฮชแท็กอะไรต่างๆที่เราพูดคุยกัน ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ตัวตนของน้องเขาจริงๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของคอมเมนต์จากในโลกโซเชียลที่เราหยิบมาพูดคุยกัน
อื ม
เออ
ก็อย่าไปตามไล่กระทืบน้องเขาหรือตามด่าอะไรน้องเขา
แสดงว่าออก EP เดียวโดดแล้ว
น้องก็กลัว เอาอีกทีเดียวโดนแล้วน้องก็กลัว
ไล่ยาว ไล่ยาวเลย
โดนยาวเลยดังเลยอ่ะก็ถือว่าโปรยรายการไปแล้วมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับวันนี้เป็นเรื่องของแฮชแท็ก ที่ดัง อันดับหนึ่งเลยไหม
เรียกได้ว่า
ใช่
ของทวิต
กำลังเป็นกระแสช่วงนี้
ขึ้น ขึ้นเทรนมาประมาณ2 วัน 3 วันได้แล้ว
สองวันสามวันเลยนะก็นั่นก็คืออินฟลูก็อปบ้าน
อ่า
แค่ฟังก็อาจจะงงว่าอินฟลูคืออะไรวะอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่านะนั่นก็คือเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่ไปก๊อปการตกแต่งบ้านสไตล์การตกแต่งบ้านของอีกท่านหนึ่งแล้วคราวเนี้ยเหมือนว่าไม่ได้ให้เครดิตให้ก็ให้แบบนิดนึง
อืม อืม
แล้วตัวเองก็แทนที่จะทำแบบแค่อยู่อาศัยกลับไปถ่ายลง เพื่อเป็นงานของตัวเองด้วย
อืม
วันนี้ก็ประเด็นค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็น่าจะพูดคุยกันได้ หนักหน่วงละเริ่มต้นที่ฝั่งของคุณฝงก่อน
โอเค มาเริ่มที่คอมเมนต์นี้ค่ะ
ครับผม
จริงเหรอสร้างบ้านเหมือนกันไม่ได้ทำไมอ่ะสงสัยมันก็ตังเขาไหมอ่ะร้อนอะไรกันอ่ะแถวบ้านผมเหมือนกันเป็นสิบหลังเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ชอบแบบคล้ายๆกันวิจารณ์กันเหมือนเขาเอาตังตัวเองไปสร้าง
อืม
อันนี้คนนี้ก็จะพูดเหมือนแบบว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นแต่อันนี้หมายถึงคนที่มาคอมเมนต์ด่า
อ๋อหมายถึงว่าคนที่มา
อีกฝั่งนึง
คอมเมนต์แล้วกัน
อ่าก็เหมือนเป็น feel แบบว่าก็ไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมถึงทำบ้านเหมือนกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างมันก็เงินเขาอะไรอย่างงี้
ก็เหมือนประมาณว่าคนเราจะชอบบ้านเหมือนกันไม่ได้เหรอมีเงินเหมือนกันจะทำแบบนี้ไม่ได้เหร่อแล้วทำไมที่เราเห็นกันในหมู่บ้านขอยกตัวอย่างหมู่บ้านจัดสรรแล้วกันก็จะสไตล์คล้ายๆกัน
เออ ใช อืม อ่า ใช
มาฟังคุณปอนมีอะไรมาสู้เขาสิ
่
อืม
อืม
<laughs> คอมเมนต์นี้นะ
ครับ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 
เออ อันนี้มันไม่ได้ไร้สาระนะมันคือการละเมิดความคิดคนอื่นแล้วมาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองโดยไม่ให้เครดิตเขาด้วย
อืม อ๋อ
ถ้าทำบ้านอยู่อาศัยปกติคงไม่มีปัญหาอะไรแต่
อืม
อืม
นี่มาทำคอนเทนต์รับทรัพย์เข้ากระเป๋าตัวเองแล้วไม่ให้เครดิตไอเดียเจ้าของแรกคอนเทนต์ก็เหมือนกับเจ้าของแรกทำไว้อีก
อื ม อ่า
มันก็ เนี่ยมันก็คือแบบ
คือ
ว่าด้วยเรื่องสามัญสำนึก
อืมอ๋อ
คือไปก๊อปปี้เขาอ่ะคือว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ที่คัดคอมเมนต์มามันก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาพูดแบบมันไม่ได้ก๊อปแค่บ้านอ่ะ
อืมอืม เออ
มันก๊อปยันเฟอร์นิเจอร์ข้างในเลยคือมันแบบมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะแม้กระทั่งหมอนไข่ดาว
อ๋อ รายละเอียดข้างในด้วย อ๋อ
ก็ยังมีเหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้ก็คือจากที่ฟังน้องปอนมาคอมเมนต์นี้ก็คือเหมือนประมาณว่า นอกจากที่จะแต่งบ้านสไตล์เหมือนกัน
อ่า
ใช่
ก๊อปแม้กระทั่งหมอนไข่ดาวที่น้องปอน่บอกเนี่ยก็ยังไปถ่ายคอนเทนต์
ใช เออคอนเทนต์ก็คือ
ลงในช่องตัวเองอีก
ใช่ที่เจ้าของแรกอะที่เขาออกแบบก็ทำไว้อีกแล้ว
อืม อ๋อก็คือเหมือน
ก็คือเขาเป็นอินฟูเหมือนกันแหละ
ทับกันไปเลยทำทับกันไป่เลย
ใช
คือยกแรกครับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยทำไมอ่ะก็มีเงินจะทำเหมือนกันไม่ได้เหรอเอออีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า
เออ เออ รวยแก รวยแก
อืม รวยรวยไม่ใช่ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็บอกประมาณว่าเนี่ยทำแล้วก็แทนที่จะเอาไว้แค่อยู่อาศัยกลับมาถ่ายลง
ใช่ ใช่
ทำให้เหมือนกับว่าไปก๊อป
ใช่
งานของเขา
ที่เจ้าของแรกเขาก็ทำไว้อยู่แล้วซึ่ง
เออ
อืม
ในบ้านที่ถ่ายกันอะคือมันเหมือนกันหมดเลยใช่
อือหือ เหมือนกันเป๊ะๆเทียบกันช็อตต่อช็อตเดี๋ยวดูมี insert
คือก็ว่าด้วยเรื่ องสายงานก็คือเหมือนแย่งผลงานกันแล้วอะตอนเนี้ย
อืม
อื
อื
อ่า
ม
ยกแรกก็คือว่าค่อนข้างดูเดือดนะ ยกต่อไปครับคุณฝงมีอะไรมา
ค่ะคอมเมนต์นี้
ครับ
ทำบ้านเหมือนกันไม่ได้และอนุญาตให้เขาทำตามเพื่ออะไรถ้าจะมางกมาห่วงทีหลังจากเขาทำเสร็จแล้วคราวหลังก็ขึ้นชี้แจงไว้ใต้คลิปเลยว่าไอเดียเราคิดหัวแทบแตกไม่อยากให้ใครทำตามเพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วว่าอนุญาตให้ทำตามได้อะไรอย่างนี้ที่อย่างนี้เราจะมาทวงทีหลังเออ
อืม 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 บอกมาโวยวายทีหลังใช่ไหมเออ
ซึ่งมันก็แบบมัน <laughs> ถ้าเป็นเราเราก็งงนะก็ตอนแรกบอกว่าให้ทำได้แล้วอย่างนี้มาบอกมาทวงอะไรอย่างเงี้ย
เออ มาบอกว่าทำไม่ได้แล้ว
เออ
กลับคำอะไรประมาณนี้ของคุณฟังคุณปอแล้วครับ
อืม
อ่ะอังั้นก็มาด้วยเมนนี้เลย
อืม เมนี้มา
คือคุณนับเนี่ยเขาไม่ได้ติดใจหากทำบ้านเพื่ออยู่อาศัยปกติแต่นี่คือคุณเฟิร์นนำไปเป็นแบบ100%
อือฮึ อืม
แล้วมาทำ home tour ในแบบเดียวกันอีกมันเป็นเรื่องมูลค่าของการออกสื่อของการต่อยอดในสายงานเดียวกันก็คือ
อือฮึ อืม
ที่เขาพูดเนี่ยเออ
ขายคอมเมนต์ที่แล้วแหละ อืม
มันคือเขาสองคนคือสายงานเดียวกันเลยคืออินฟู
อินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันอืม
เออซึ่งคุณนับอ่ะเขาได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งบ้านเขาก็ออกแบบเอง
อือฮึ เออ
แล้วก็ทำ home tour ด้วยใช่แล้วทีนี้ถ้าว่าด้วยเรื่องของสายงานคือทุกอย่างมันเหมือนกันหมดอ่ะ
home tour เหมือนกันแล้ว อืม
คือมันก็ต้องเลือกแล้วระหว่างสองคลิปอ่ะ
อือฮึ
อะไรว่าด้วยเรื่องผลประโยชน์นั่นแหละ
มันก็เป็นเรื่องของคำว่าผลประโยชน์
ซึ่งฝั่งของคุณเฟิร์นก็มีชื่อเสียงแฟนคลับเขาก็ตาม
เออ อือฮึ เออ
มันก็อาจจะผลประโยชน์ของคุณนัทก็อาจจะลดลง
อ๋อก็
อ่า
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าฝั่งคุณฝงเนี่ยก็บอกว่าทำไมก่อนหน้านี้บอกไว้ว่า
แล้วก็อนุญาตแล้วอืม
เอาทำได้แต่ทำไมพอมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าว
เออ
ทำไมต้องไปทำเหมือนกันทำไมต้องทำแล้วมาถ่ายลง
คือเขา คือทำได้เขาไม่ติดแต่คือ
อืม ทำไมต้องมาถ่ายลงใช่ไหมอ่า
ด้วยสายงานอ่ะเออมันคือผลประโยชน์ของสายงานนั่น
อ่า
อืมฝั่งยกที่สองสรุปง่ายๆก็คือฝั่งนี้ก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าทำได้
แหละ
อืม
ฝั่งนี้บอกว่าเอ้าก็ทำนี่แต่ว่า ทำไมต้องไปถ่ายทับงานกันเออ
ใช่
โอ้ฟังแค่นี้ก็หัวจะปวดแล้วนะ
เออ
หัวจะปวดแล้วนะเออ
มันเหมือนกันเกินไปอ่ะ
มันเป็นเรื่องของไอ้เรื่องการก๊อปงานลิขสิทธิ์งานต่างๆเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงทุกวันนี้แหละ
เออ
ใช่
แล้วไม่ได้แค่เรื่องนี้มันมีเยอะเลยอะ
เออ ใช่มีเยอะมี
ใช
เออ
เยอะ
่
หลายแบบมา
อ่ะ ก่อนจะปิดรายการนะยกสุดท้ายก่อนยกสุดท้าย <laughs> ยังไม่ปิดหรอกยังไม่ปิดหรอก
รีบเหรอ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
โอเคโอเค
คุยกันได้ยาวๆเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่อยู่
มา อันเมื่อกี้พูดในเรื่องของมุมมองของในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์
เอออินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่า
อันนี้มุมมองของคนธรรมดาบอกว่า
อ่า
ถ้าผมทำบ้านอ่ะใครจะก๊อปใครจะทำตามทำไปเถอะไอเดียบ้านถ้าเขาอยากทำเหมือนเรา100%ก็ทำถ้าเขาชอบผมไม่หวงเพราะผมไม่ได้ไปอยู่บ้านกับคนที่เอาแบบไปทำอยู่แล้วซึ่งอ่ะอันนี้ก็ส่วนตัวนะส่วนตัวนี่ก็มองว่าเออใช่อย่างคอมเมนต์นะคือนี่เป็นคนที่ไม่ได้อะไรเลยถ้าสมมติว่าเราทำบ้านเราชอบอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีวันหนึงมีคนทำตามเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลว่าที่เราทำอ่ะมันสวยแปลว่าที่เราทำอ่ะทุกคนเห็นด้วยว่าเออมันดีนะเลยอยากทำตามอันนี้ในมุมมองของคนธรรมดา
ครับผม อืม อือหือ อืม อ๋อ ก็กลายเป็นว่าฝั่งของน้องผมก็คือถ้ามองในมุมมองคนธรรมดาเราทำบ้านหรือผลิตชิ้นงานออกมาชิ้นหนึ่ง
อ่า ใช
แล้วมีค่นแบบว่ามาทำแบบเราเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
proud ภูมิใจขึ้นมาเพราะว่าแปลว่าเขาชอบงานเราจริงๆอ่า
ใช่ แล้วอันนี้ด้วยความที่เขาอนุญาตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าเขาก็ต้องการ
อืมอนุญาตแล้วด้วยอีก
ความภูมิใจตรงนี้อ่า
อืม ความภูมิใจเออเขาคือ proud ในผลงานชิ้นนี้นั่นเองเอออ่ะมาฟังคุณปอนเป็นอย่างไรสิ
อืม
นี่เมตสุดท้ายก็เมตที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ได้แบบว่า
ครับผม อ่า
มันไม่ได้เหมือนแค่บ้าน
อ๋อ
มันเหมือนยันเฟอร์นิเจอร์เลยหมอนไข่ดาวนี่ก็ยังเหมือนนะ
อืม
โอ้มันคือมันไม่ได้ก๊อปแค่บ้านอ่ะก๊อปยันเฟอร์นิเจอร์แถมยังเห็นเม้นตอบใน YouTube อีกว่าได้ไอเดียจาก
อ่า
Pinterest
อ๋อ
แทนที่จะให้เครดิตคุณนับอ่ะ
อืม
ไอคนที่เม้นว่าไม่ผิดเจ้าของบริษัทอนุญาตนี่เป็นพวกไม่มีสามัญสำนึกอันนี้เข้าด้วยเรื่องว่าด้วยสามัญสำนึกแหละ
สามัญสำนึกแหละเออ
คือก๊อปปี้
อืม
ได้แต่แบบเหมือนจะเป็นแนวทางแบบว่ามึงดูเป็น ฉากเพื่อไปฉีก
อ่าอ่าอ่า
เป็นทำในรูปแบบของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ
แล้วทำให้มันเล็ก
ก๊อปยันเฟอร์นิเจอร์ที่เขาออกแบบมาอะไรเงี้ย
อืม ก็เฟอร์นิเจอร์ไม่เท่าไหร่จากที่ฟังคอมเมนต์ของคุณปอนมาก็คือมีการบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Pinterest
อะไรอ่
ใช่
เออ
า
แล้วไม่ให้เครดิตเขาด้วยแบบไปให้กับ
ใช่
Pinterest เจ้าของบริษัทนี่คือหมายถึงของใครอะ
อ่า นั่นสิ
ของ Pinterest หรือว่าของที่เขาติดต่ออินฟูตรง
น่าจะติดต่ออินฟลูตรงนั้นหรือเปล่าเออ
ก็ไม่ได้ให้เครดิตโดยตรงกับคุณนับอีก
อืม
อืม
เออแทนที่นะเราไปก๊อปคอนเทนต์เอ้ยก๊อปไม่คอนเทนต์ก๊อปบ้านเข้ามาทั้งหลังเลยแทบจะ Ctrl C Ctrl V
ไม่ ก็เฟอร์นิเจอร์ด้วย
เออก็เฟอร์นิเจอร์ด้วยนั่นแหละ
หมอนไข่ดาว
มอนไข่ดาวจะย้ำทำไมเนี่ยนั่นแหละก็คือก๊อปรายละเอียดต่างๆมาแล้วคราวนี้ไม่ให้เครดิตเขาแต่กลับไปให้ Pinterest ซึ่งเอาจริงๆ
เออ ขยี้อ่ะ อ่า
Pinterest มันก็มีหลายๆอย่างเลยคอนเทนต์เอยไม่ว่าจะเป็นกราฟิกตัดต่ออะไรมันอยู่ในนั้นอะแต่ว่า
ใช่ มีหมดอ่ะ
เออเอามาก็ควรให้เครดิตที่ถูกคน
แล้วก็อันนี้ จบเถียงไปแล้ว
อ่ะจบเรื่องเถียงกันไปแล้วมาพูดคุยกันสักหน่อย่
อ่ะ ที บอกเรื่องอะไรนะ อินฟลูเอนเซอร์คนที่สองทำไปถ่ายคลิปตามอินฟลูเอนเซอร์คนที่หนึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เรื่องของก๊อปบ้านอย่างเดียวละกลายเป็นว่าคอนเทนต์ไปด้วย
อืม เออ ก๊อปคอนเทนต์ด้วย
ซึ่ง
กลายเป็นเรื่องของสายงานผลประโยชน์
ใช่ตอนเนี้ยเรื่องคอนเทนต์น่ะมันค่อนข้างที่จะมีแบบคนทำตามกันเยอะ
เออ อือฮึ
ใช่มัน
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ซ้ำมันจ่ริงๆถามว่าคอนเทนต์
เออ
YouTube มันซ้ำเยอะนะ
มันซ้ำเยอะแต่ว่ามันก็ต้องหาแล้วว่า
เออ แต่อันนี้มันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยก็เลยมองว่าจริงๆทรัพย์สินทางปัญญาสำคัญนะอะไรเงี้ยกับแบบ
เออ ใช่ก็คือว่าเขาเอาไปแล้วไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยเหมือนกั่บว่า
ใช
Ctrl C Ctrl V อย่างที่บอก
ใช่
อืม
ซึ่งแม่งก็มาตรงกันแล้วทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาด้านผลประโยชน์
ใช่ เออตามผลประโยชน์แหละ
แหละผมว่า
อืมอันนั้นก็นั่นแหละครับเรื่องผลประโยชน์พูดคุยกัน
อืม
ร้อยวันพันวันก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะอันนี้เรื่องของการก๊อปปี้ลิขสิทธิ์เนี่ยเพราะมันก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วถ้าเอาจริงๆก็เคยไปเจอมา
ใช่
ในรายการหนึ่ง จำชื่อได้แต่ไม่พูดดีกว่าเออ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 
อ่า
มันเป็นเทปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของงานอะไรนะ street ถ่ายภาพใน street เขาบอกว่าไอ้เรื่องการก๊อปงานกันนะมันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อ่า ใช่
ถ่ายตามแบบคนนี้ถ่ายตามแบบคนนี้ซึ่งมันก็โยงมาถึงปัจจุบันว่าคอนเทนต์อะ
อ่า
original นะมันหายากส่วนมากมันก็จะเป็นก๊อปมาแล้วก็มาดัดแปลงให้เป็นตัวเรา
อ่า
อ่า
เองมากกว่าเออ
อย่างนั้นนะไม่เรียกกอบหรอกถ้าอย่างน้อยเอามาเรา
อืม
เรียกว่าเป็น
ดัดแปลงอ่ะ
เรียกว่า
แรงบันดาลใจหรือเปล่า
อืมเป็นเออเป็น
reference
เออเป็น reference
reference อืม
อืม
เขาบอกว่าทุกสิ่งที่เราทำอยู่บนโลกเนี้ยตอนมันมีคนทำไว้อยู่แล้ว
อืม ใช่มันมีคน
ใช่
ใช
ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนแห่ละ
เนี่ยไอสิ่งที่เรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยก็มีคนทำมาแล้ว
ก็มีคนทำมาแล้วเออ
เออแต่แค่
แค่เอา
มันจะต้อง
มา
มาดัด
มี
ดัดแปลง
ใช่
คนเริ่มมาก่อน
ก็เลย อย่างเงี้ยมันก็ไม่เรียกว่ากอปหรอกมันก็เรียกว่าเป็น
อืม
เออเป็น
reference
เขาเรียกว่า
reference
อ่า
ไปเอาต้นแบบมาเพื่อทำให้เป็นตัวเรา
ใช่
เป็นตัวเราครับ นี่เท่จริงๆคนอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เป็นตัวเรา
เออเป็นตัวเราเออนั่นแหละก็อย่างที่บอกไว้ต้นรายการว่ามันไม่ใช่ความคิดเห็นของน้องๆแต่ว่ามันคือเรื่องของคอมเมนต์จากในสื่อโซ
รายการนี้ ใช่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 
อืม
เชียลก็
ใช่อย่าด่ากันเลยครับ
อย่าไปตามด่าน้องเขาน้องเขากลัวไปแล้วเออ วันก่อนก็น่าจะเดินตลาดลำบากนะเออเดินอยู่โดนกระทืบก็ไม่มีใครรู้นะ
เออช่วงนี้ไม่ค่อยออกบ้านหมกตัวอยู่ในบ้าน
เออ เออหมกตัวนะเพราะกลัวโดนกระทืบ
ตั้งแต่เทปนั้นออกไป
<laughs> เออนั่นแหละก็อย่างที่แจ้งไปก็อย่าไปไล่ด่าเขาครับมันคือเรื่องของความคิดเห็นจากในคอมเมนต์
อืม
รับบทเป็นตัวลายครับ
ก็ ระบบเป็นตัวลาย อ่ะก็จบกันไปครับสำหรับแฮชแท็กอินฟลูก็อปบ้าน
อ่า
เออความคิดเห็นของท่านผู้ชมนะเป็นอย่างไรว่ามันถูกต้องไหมมันควรหรือเปล่าก็ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เออเนาะสำหรับรายการถกข่าวครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารเวลา 5 โมงครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ